สวีดัสสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับ วันนี้มาดูค่ายของ อ่าฟอร์ดอ่าฟอร์ดนะครับเป็น Ford Fiesta รถคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่าก็เคสนี้ลูกค้าเปลี่ยนอะไหล่มา ค่อนข้างที่จะหลายรายการนะครับอ่ะ ก็ก่อนอื่นเลย ก็มาให้ดูนะครับปัญหาตอนนี้คือเป็นยังไงนะครับลูกค้าแจ้งว่า ขับรถทางไกลหรือว่าวิ่งยาวๆนั้นท่อแอร์เป็นน้ำแข็งครับที่เป็นน้ำแข็งก็คือจะเป็นฝั่ง low นะครับนี่นะครับ เป็นน้ำแข็งอย่างนี้เลยนะครับจะขาวโพดนะครับอ่า อ่าก็ มาให้ดูค่าสดนะครับก็ให้ดูหาง thermo นะครับที่ ทำงาน ค่อนข้างที่จะแปลกผิดหูผิดตานะครับเพราะว่าให้ดูควบคู่ไปกับค่าเกจนะครับจะเห็นว่าฝั่ง low นั้นจะสวิงขึ้นลงนะครับ นะครับ low จะสวิงขึ้นลงนะครับพร้อมกับ high นะครับ อ่าจะสวิงขึ้นลงอย่างนี้นะครับค่ากราฟก็จะเด้งเด้งไม่สวยนะครับ เขาก็จะขึ้นขึ้นลงลงเนาะ ปกติคือเขาจะดิ่งลงไปเรื่อยๆต่ำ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 ลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า บางครั้งนั้นเขาจะขึ้นมาลงมาที่เจ็ดแล้วก็ขึ้นไปแปดไปเก้าองศานะครับพร้อมกับจังหวะที่ อ่าเข็มค่าเกจ low high นั้นสวิงนะครับอ่าก็ประมาณนี้เนาะ อ่าโดยช่างยูได้ทำการตรวจเช็คและตู้แอร์ลูกค้า ใช้เป็นของคูเกียนะครับคูเกียนะ อ่าไม่ใช่เป็น เป็น part ของ Denso ทำเองนะครับก็คือปัญหาตอนนี้เลยก็อย่างที่แจ้งไปว่าการฉีดน้ำยาของอ่า ตู้แอร์นั้นน่าจะมีการท่อตีบหรือว่า อ่าอ่าเวลาน้ำยาวิ่งผ่านนั้นอ่ามันไม่ flow นะครับทำให้พอฉีดปุ๊บเป็นน้ำแข็งเลยนะอะไรอะไรประมาณนี้เพราะว่าเบื้องต้นช่างยูก็ได้ทำการเปลี่ยน expansion valve แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่เดิมทีมาเนี่ยคือหาง thermo ลูกค้าก็เปลี่ยนมานะครับก็ยังไม่หายเนาะ ก็ได้ทำการแกะดูหาง thermo นะครับเพราะว่าเขาแนบมาวางไว้นะครับไม่ได้เสียบปักลงไปที่เนื้อตู้แอร์นะครับทำให้ตอนมานี่คือ ค่า thermo ตรงนี้นะครับค่าสดเนาะขึ้นอยู่ทำความเย็นต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบองศานะครับซึ่งไม่มีทางที่แอร์จะตัดแต่คือช่างยูทำเข้าไประบบเดิมแล้วตอนนี้คือแอร์มีตัดต่อนะครับแต่ว่าวิ่ง วิ่งยาวๆนะครับยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับอ่ะอันนี้ว่าพอ warm ไปสักพักหนึ่งก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับอันนี้ฟรีเครื่องยังเป็นไม่ต้องพูดถึงเวลาเรา ขับรถนะครับเพราะว่าการที่ขับรถเนี่ยรอบเครื่องมันจะขึ้นไป สองพัน สามพัน รอบนี่ก็คือจะเป็นน้ำแข็งเร็วมากนะครับอันนี้ก็เคสนี้ลูกค้ามาค่อนข้างที่จะไกลครับจากสมุทรปราการครับก็ไปมาหลายที่เนาะก็ซ่อมไปก็รวมๆก็ สองสาม หมื่นแล้วนะครับเพราะว่า ตู้แอร์ก็เปลี่ยนแล้ว Expansion Valve ก็เปลี่ยนแล้วนะครับหาง thermo ก็เปลี่ยนแล้ว แล้วก็แผงคอนเดนเซอร์เปลี่ยนแล้วครับคอมแอร์นี่ก็เปลี่ยนเป็นเชียงกงมานะครับก็คือเปลี่ยนแทบจะทั้งระบบเนาะไม่ได้เปลี่ยนแค่ท่อแอร์เท่านั้นเองนะครับ ก็โดยเคสนี้ก็สันนิษฐานนะครับว่า อ่าการ การฉีดน้ำยาของอ่าเวลาวาล์วฉีดไปเนาะตู้แอร์อาจจะมีท่อตีบหรือว่าท่อตันนะครับท่อตีบนะเขาเรียกว่าท่อตีบไม่ถึงกับตันนะครับแต่ว่าตีบ ทำให้ฉีดอ่า อ่าไม่ flow เท่าไหร่นะครับประมาณนี้เนาะเวลาน้ำยาวิ่งผ่านนะครับทำให้ อ่าท่อเป็นน้ำแข็งนะครับแล้วก็ เอ่อทำให้มีปัญหาอันนี้เนาะอ่าประมาณนี้ อ่าอีก เอ่อจะพูดอะไรถอดดีอ่ะก็เบื้องต้น ช่างยูได้ทำการ test แล้วเดี๋ยวจะถอดหรือตู้แอร์นะครับมาเปลี่ยนเลยครับมาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยน expansion valve นะครับไปอีกตัวหนึ่งนะครับมาโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับรายละเอียดของงานจะเป็นยังไงก็ไปดูก่อนทำการถอดรื้อนะฮะก็จะให้ดูว่างานที่ลูกค้าไปประกอบมานั้นก็ช่างคนเดิมประกอบนะครับก็อันนี้ก็ไม่ได้มาตำหนินะครับแต่ว่าจะถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานเนาะ โอเคไปดูในห้องโดยสารกันเลย มาดูค่าเกจนะครับก็ suction นั้นจะสวิงนะครับอยู่ที่อ่ะแป๊บหนึ่งนะ <laughs> สวิงอยู่ที่ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ นะครับ high side ก็ สองร้อยสิบ พี เอส ไอ นะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะสวิงขึ้นลงอยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่าการฉีดน้ำยาหรือ ท่อน้ำยาแอร์นั้นในตู้อาจจะมีตีบนะครับอาจจะมีตีบทำให้น้ำยาวิ่งผ่านนั้นไม่ flow นะครับ ความเย็นก่อนแก้ไขครับ สิบหกจุดสาม องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิในห้องโดยสารอุณหภูมิภายนอก สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศานะครับมาไปดูกัน ก็ให้ดูการปรับความเย็นนะครับช่างยูปรับไว้ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้นะ ก็ประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ อ่าประมาณสิบนาฬิกาเนาะพัดลม speed หนึ่งครับอ่า ก็มาให้ดู ประมาณนี้นะค่าค่าสดนะครับ เขาก็ถือว่าลงลงลงมาช้านะครับลงมาช้านะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูว่า ในระบบขึ้นโชว์อะไรบ้างเนาะแป๊บหนึ่งก็หัวข้อที่ขึ้นโชว์ก็จะมี สองหัวข้อหลักๆนะครับอ่ะโดยตัวนี้ก็ขึ้นอยู่สองโค้ดนะครับ แล้วก็ พี ซี เอ็ม ขึ้นอยู่หนึ่งโค้ดครับโอเคเดี๋ยวจะทำการกดเคลียร์ครับผม ก็ให้ดู เมื่อกี้มีไฟขึ้นโชว์นะช่างยูก็ลบไปแล้วต้องดูว่าหลังหรือจะขึ้นมาอีกไหมนะครับ ก็รถผ่านการใช้งานมานะครับสักครู่หนึ่ง รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรครับก็เยอะกันเลยทีเดียว อ่าก็หลังจากกดเคลียร์ก็ระบบลูกค้าก็เคลียร์ออกทั้งหมดนะครับ อ่า แต่ว่าตอนมาไฟ เอนจี ขึ้นโชว์เนาะโอเคครับมาดูความแรงลมกัน ความแรงลมนะครับก่อนแก้ไข ยี่สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอเคครับผม ก็มาให้ดูงานประกอบรื้อนะครับ ก็จะมีช่องว่างนะครับ ช่องว่างตามนี้รูนิ้วชี้ยัดลงไปได้นะครับ งานประกอบเดิมนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ยังอันนี้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าไม่กว้างมากนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นช่างยูจะต้องทำการถอดรื้อตู้แอร์ครับ ก็ติดตามชมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขอตัวทำงานสักครู่หนึ่งครับ ครับ ก็มาให้ดูงานประกอบนะครับ ก็ให้ดูช่างยูยังไม่ได้ขันเนาะ อันนี้ <laughs> อ่า ช่างน่าจะลืม ลืมยึดให้นะครับ ตัวบนนี่แน่นแน่นอยู่นะ ตัวบนนะ เดี๋ยวดูว่าแน่นไหมอ่ะ ตัวบนแน่นอยู่ครับ แต่ว่าตัวล่างไม่ได้ ไม่ได้ขันมานะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ไม่ได้มาตำหนิช่างนะครับ ช่างยูแค่ถ่าย อ่า ถ่ายไว้นะครับ ถ่ายไว้นะ ให้ดูให้ผู้ใช้รถรับรู้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองเจตนานะครับ อย่ามองว่าช่างยูไปบิดเบือนอ่า ไอ้ว่ากล่าวช่างด้วยกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ แต่ว่าช่างยูถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานแค่นั้นเองนะครับ ครับนี่ก็เป็นขั้นตอนของการถอดรื้อตู้แอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะยก มาทั้งยวงนะครับ โอเคครับ ติดตามชมครับ อ่า ก็ก่อนรื้อนะครับ มีรอยขีดข่วนนะครับ บริเวณนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะ ถ่ายเก็บไว้นะครับ โอเคครับ นี่ก็ยังไม่ได้ยกออกมานะครับ ก็จะถอดเบาะนะครับ ถอดน็อตเรียบร้อย ก็ให้ดูสังเกตมีรอยนิดนึงนิดนึง อ่า เดี๋ยวจะทำการยกคอนโซลออกมานะครับ โอเคครับ ครับผมก็แนวทางการถอดรื้อตู้แอร์ Ford Fiesta นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับภายในห้องโดยสารนะครับ หลังจากที่ยกตู้ออกมานะครับ อันนี้ก็ตู้แอร์จะติดไปกับตัวคอนโซลเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นกล่องแก๊ส กล่องแก๊ส กล่องแก๊สลูกค้าติดแก๊สมาเนาะ อ่า สภาพโดยรวมนะครับ นี่เลย โอเคครับ อันนี้ก็จะมีน็อตตัวหนึ่งนะที่ถอดยากนะครับ ถอดยากตัวนี้ จะยากที่สุดนะครับ ดูมุมนี้นะครับ เพราะว่าตัวบานประตูนั้นจะขวางอยู่นะครับ อันนี้ก็ถอดออกได้โดยไม่ต้องถอดประตูนะ ก็เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวช่างยูจะทำการถอดตู้แอร์ให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับผมก็มาดูในส่วนของคอนโซลนะ และตู้แอร์นะครับที่ติดมาด้วยกันนะครับ ให้ดูก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมาทั้งยวงเลยนะครับ แล้วก็ให้ดูว่าตู้แอร์เป็นงานของทูเกียนะครับนี่นะครับ อ่า ตู้ก็สภาพยังใหม่ๆนะ อ่า แต่ว่าไม่ผ่านเนาะ โอเคครับ ก็จะทำการถอดออกมาครับ อ่า มาดูหลักการทำงานของ ฮีเตอร์ของรุ่น Ford Fiesta นะครับ แต่ช่างยูจะทำการค่อยๆเปิดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับ ดูลิ้นลมนะครับ อันนี้จะเป็นฮีเตอร์ร้อนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะครับ อ่า นี้เปิดขึ้นมา เริ่มจะปิด เริ่มที่จะเย็นนะครับ เริ่มที่จะเย็น เย็นมากขึ้น เย็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้คือจะเห็นว่าช่องนี้ลมร้อนจะออกมานิดนึง อ่า อันนี้แอร์ก็จะเย็นฉ่ำนะ อันนี้ปิดเต็มระบบครับ อันนี้คือ อ่า ลมร้อนจะไม่สามารถมาที่ตู้แอร์ได้ จะทำให้เย็น เย็นที่สุดนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ครับ ปรับเย็นสุดครับ อันนี้ก็จะมาทำความสะอาดภายในห้องโดยสารนะครับ จะเห็นว่าฝุ่น ฝุ่นเยอะนะ ฝุ่นเยอะมากนะครับ ดูครับฝุ่น ก็ลงน้ำยาเช็ดทำความสะอาดนะภายใน ห้องโดยสารนะครับ อันนี้ก็จะทำการเช็ดนะครับ โอเคครับ ก็มาให้ดู กล่องแก๊สนะครับ ให้ดูสายนะครับ ให้ดูสายนะ ก็นี้ว่าจะเห็นว่ามีรูอากาศนะครับ รูอากาศนะครับนี่ เห็นไหมครับ รูอากาศ ขับผ่านนี่ อาจจะมีกลิ่นนะฮะเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการจัดการให้นะครับ โดยจะเอาให้เข้าตำแหน่งเดิมนะครับ มีรูตรงไหนก็จะได้อุดให้นะครับ โอเคครับผม อ่า รูที่เป็นรูโหว่อยู่เมื่อกี้นี่ก็ทำการ ยาซิลิโคนให้นะครับ ในที่ลูกค้าร้อยท่อ ร้อยกล่องแก๊สเข้ามานะครับ ทำให้มีรอยนะครับ อากาศเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม ครับผมก็ทำการเช็ดทำความสะอาดภายใน อ่า ในห้องอ่าในในรถเรียบร้อยนะครับอ่าเช็ดทำความสะอาดนะ ที่เราทำการถอดรื้อออกมาเนาะอ่ามาเรียบร้อยนะครับ เช็ดฝุ่นเรียบร้อยครับโอเคครับ ก่อนล้าง blower หลังล้าง blower ครับ ครับผมก็ คอนโซลนะหรือว่า ด้านหน้านี้แล้วฮะพวก ชิ้นส่วนคอนโซลที่ยกออกมาทั้งยวงนี้นะครับก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็เปลือกตู้นะครับ เช็ดล้างให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเคก็ ในส่วนของที่แยกชิ้นนะครับทำการพวกคอนโซลกลางเนาะ ทำการล้างให้เรียบร้อยล้างให้ทุกชิ้นนะครับอ่ะเรียบร้อยเนาะ ก็มาดูอะไหล่ที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับโดยเคสนี้เป็นตู้แอร์อะไหล่แท้นะครับนี่เลยนะครับ Mazda Fiesta นะครับอ่า โอเคนะครับ อ่า อ่า Expansion Valve นะครับเป็นของ Denso Kukia นะครับก็จะเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบนะครับ อ่าเปลี่ยนกรองแอร์นี่เป็นของงานของ Protect นะครับอ่าโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวจะทำการประกอบให้ลูกค้านะครับโอเคครับผม ครับผมก็มาเปรียบเทียบตู้แอร์เก่าและตู้แอร์ใหม่นะครับโดยตู้แอร์เก่าจะอยู่ขวามือนะครับที่จะเห็นว่าสภาพนั้นยังใหม่ๆนะครับตู้แอร์ใหม่จะอยู่ซ้ายมือนี่นะครับ งานช่องเดินน้ำยาจะรูจะใหญ่กว่านะครับการฉีดน้ำยานั้นจะ flow กว่านะครับ ก็ไม่มีการอุบัติเหตุนะครับกรณีที่ไม่มีการพลาดนะครับสำหรับ อะไหล่แท้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็ปักหาง thermo ตามตำแหน่งครับตรงเป๊ะๆนะครับเรียบร้อยครับซึ่งของเดิมนั้นไม่ได้ ปักหาง thermo มานะครับวางแค่แนบไว้กับ หาง ข้างตู้แอร์นะทำให้ไม่ค่อยตัดนะครับ แต่ช่างยูแก้ไปแล้วก็ยังดีขึ้นครับแต่ว่ายังไม่หายนะครับก็เลยแนะนำให้ลูกค้าถอดรื้อตู้แอร์นะครับเพราะว่า หลอดน้ำยาของตัวเนี้ยน่าจะมีตีบนะครับรูน้ำยานะ น่าจะมีช่องหนึ่งที่มันตีบหรือสองช่องนะครับทำให้การไหลเวียนของระบบแอร์นั้นมีปัญหานะครับโอเคครับ ครับผมช่างยูก็ทำการใส่ตู้เรียบร้อยนะครับให้ดูฝั่งนี้ thermo นะครับปักเรียบร้อยนะครับ thermo นะครับนู่นนู่นนู่นโอเคครับใส่ฟิลเตอร์กรองแอร์เรียบร้อยครับผม อ่าครับผมงานประกอบก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือ อ่าเช็ดทำความสะอาดคอนโซลซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับให้ดูฝุ่นนะครับรถลูกค้าก็จะมี น้องหมาไม่ก็น้องแมวเนาะก็จะเห็นว่าฝุ่นฝุ่นเยอะนะครับฝุ่นเยอะนะ เดี๋ยวจะทำการดูดทำความสะอาดให้นะครับงานประกอบก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูหลังจากที่ทำการทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคประมาณนี้ครับ ครับผมก็มาดูขั้นตอนของการ flushing ระบบนะครับด้วยรถลูกค้าเลขไมล์สองแสน อ่ากว่ากิโลเมตรเนาะก็ สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะ flushing ระบบนะครับด้วย รถผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับการ flushing นั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้ก็ระบบเขาก็กำลังทำการ drain น้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมที่อยู่ในระบบที่เสื่อมสภาพออกมานะครับอันนี้เป็นภาชนะเสร็จนี้ก็จะเอาไปทิ้งนะครับ จะให้ดูหลังจากที่ flushing เสร็จครับว่าปริมาณน้ำมันคอมนั้นในระบบนั้นเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็กระบวนการ flushing ก็นี่นะครับ ดำเนินการไปแล้วครับเหลือเวลาอยู่ยี่สิบห้านาทีนะครับ อ่า นะครับ นี่ก็จะเป็นสายน้ำยาแอร์ low high นะครับน้ำเงินก็ low นะครับไปเข้าด้าน suction ตรงนู้นนะครับที่อยู่กับอ่าท่อใหญ่เนาะแล้วก็สาย high นะครับ นี่ครับเครื่องเขาก็จะทำงานอยู่นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับการขั้นตอนการ flushing นะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ถามว่าเครื่องนี้จะใช้ อ่าเมื่อ รถเราวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะช่างยูแนะนำเลยตั้งแต่ หกหมื่น กิโลเมตรขึ้นไปไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับ ควรที่จะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับเพราะว่าถึงอายุของเขานะครับเพราะว่า เหมือนเปรียบเทียบง่ายๆครับเหมือนน้ำมันเครื่องรถยนต์ครับ คือเราหยวนๆได้สุดไม่เกิน หมื่น กิโลเมตรเนาะอ่าเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยคือถ้าเลยไปก็คือประสิทธิภาพในการหล่อลื่นนั้นจะ อ่าไม่มีประสิทธิภาพเนาะอาจจะทำให้กินน้ำมันอะไรประมาณประมาณนี้แต่ว่าของแอร์รถยนต์คือถ้าเลย หกหมื่น ยนยวนได้ไม่เกิน หนึ่งแสน กิโลเมตรขึ้นไป ถ้าเลยระยะนี้ก็คือถามว่ามันจะเป็นยังไงมันก็ถามว่าเย็นไหมมันก็เย็นครับแต่ว่าความเย็นมันจะ drop ลงแล้วก็อากาศร้อนๆเนี่ยคือน้ำยา น้ำยาหรือน้ำมันคอมนั้นจะขยายตัวนะครับเนื่องจาก ฟิล์มที่เขาเคลือบอยู่อ่าอยู่กับน้ำมันคอมนั้นคือเสื่อมสภาพเนาะด้วยอ่าเลยอายุการใช้งานนะครับเลยเลยหนึ่งแสนหรือว่า หกหมื่น กิโลเมตรขึ้นไปอ่าประมาณนี้นะครับ เขาก็จะทำให้ อ่าอ่ากลไกการหล่อเลี้ยงอ่าในระบบนั้นคือคือมันไม่ได้เนาะ อ่าเขาก็จะอยู่กับความร้อนไม่ได้นะครับคือคือจะทำให้ High Pressure นั้นในระบบนั้นสูงกว่าปกตินะครับเดิมปกติอาจจะหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าวัดจากท่อท่อ ด้าน ก่อนที่จะเข้า expansion valve นะครับก็คือแป๊บเล็กนั่นเองก็คือควรต่ำที่จะหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเนาะแต่ว่าพออายุน้ำมันคอมถ้ามันเลยสัก หนึ่งแสน กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยคือแรงดันในระบบนั้นจะสูงครับด้าน high side อาจจะ ขึ้นไปสักสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบนะครับพอจะมองเห็นภาพเนาะก็คือความร้อนในระบบนั้นจะสูงขึ้นกว่าปกตินะครับทำให้ คอมเพรสเซอร์นั้นจะทำงานหนักขึ้นนะครับพอ พอน้ำยาเดือดฉีดเข้าวาล์วเนี่ยแอร์มันจะเย็นเย็นช้าพอเย็นช้าตัดช้า คอมทำงานนานขึ้นนะครับมาประมาณนี้เนาะพอจะเห็นภาพกันนะครับเพราะงั้นคือการ flushing คือเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับช่างยูนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ อยากจะลอง flush นะครับมาก็มามามาได้นะครับนะในกรณีที่ แอร์ยังเย็นอยู่แต่ว่าอยากจะ flush เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมคือสามารถทำได้เลยนะครับไม่ต้องถอดอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับนะ ราคาสบายกระเป๋านะครับโอเคครับก็ติดตามชมให้เครื่องเขาทำงานสักครู่หนึ่งครับ ขั้นตอนการดูดฝุ่นในห้องโดยสารนะครับ อันนี้ก็ทำการ ลงน้ำยานะครับเดี๋ยวจะทำการเช็ด ให้ลูกค้านะครับโอเคแล้วครับหลังจากเสร็จก็มาดูกันนะครับผมครับผมก็งานประกอบก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับให้ดู ในห้องโดยสารก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนของจุดที่ก่อนมานะครับที่ช่างยูแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับก็จุดนี้เนาะชิดแล้วครับมุมมุมซ้ายนะเป็นคาน A คาน B นะครับไปดูฝั่งคนขับกันนะครับ อ่าให้ดู เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย คลิปมาไม่มีก็หาให้ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันนะครับ ก็มาดูฝั่งคนขับนะครับอ่ะนี่ก็เรียบร้อยนะครับนี่ เข้าสนิทแล้วนะครับโอเคครับ ครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับงานประกอบก็เรียบร้อยนะครับอ่าก็ช่างยูก็จะทำการ รอเติมน้ำยาเนาะในห้องโดยสารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคครับผม ผมก็มาให้ดูปริมาณน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับของเดิมจะอยู่ซ้ายมือนะครับที่ทำการ flushing ออกมานะครับโดยขวามือนั้นจะเป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่ที่ช่างยูจะทำการเติมเข้าไปในระบบ อ่าหรือว่าในระบบแอร์ลูกค้าเนาะอ่าผ่านสาย low high เข้าไปนะครับนี่เลยนะครับสาย low high โอเคครับตอนนี้ก็ระบบก็กำลัง ดึงน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับเข้าไปใน อ่า ระบบแอร์รถยนต์นะครับนี่เลยนะครับ ก็ลงเรื่อยๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับลงเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเคครับนี่เลย เดี๋ยวเสร็จนี้ขั้นตอนนี้ก็ช่างยูก็จะทำการ vacuum ทำสุญญากาศก็จะเติมน้ำยาโดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับอ่าโอเคครับผมก็มาให้ดูหลังจากที่ช่างยูทำการประกอบคอนโซลเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าอันนี้ก็ขึ้นโค้ดเดิมนะครับก่อนที่จะทำการถอดรื้อ คอนโซลนะครับก็ยังขึ้นโค้ดนี้เนาะอ่า หลังจากที่ใส่ขั้วแบตอะไรเรียบร้อยแล้วก็ยังขึ้นอยู่นะครับเนี่ยช่างยูจะทำการกดเคลียร์ไปนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสมบูรณ์นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับ มาดูค่าเกจ low high นะครับโดยที่ด้าน high side นะฮะอยู่ที่ high side อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า พี เอส ไอ นะครับส่วนด้าน suction นั้นนะฮะอยู่ที่ประมาณสามสิบสอง พี เอส ไอ นะครับอ่าขีดนี้ทึบๆนี่คือยี่สิบห้า สามสิบประมาณสามสิบสอง พี เอส ไอ นะครับโอเคนะครับ ค่าเกจก็นิ่งนะครับไม่สวิงนะ อืมนิ่ง high ก็นิ่งนะครับของเดิมทีนั้นจะสวิงเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวรอดูตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ test ครับผม ครับผมก็มาดูความแรงลมนะครับหลังจากที่ช่างยูทำการแก้ไขครับโดยที่ด้าน ความแรงลมหลังแก้ไขนะครับ สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับก็เปิดพัดลม speed สุดเทอร์โมสุดครับเย็นฉ่ำนะครับ โอเคครับ ฉีดล้างแผงรังผึ้งแอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำครับ มาดูขั้นตอนการอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารครับ โอเคครับผมเดี๋ยวให้เขาอบสักครู่หนึ่งครับ ครับผมก็มารีวิวส่งงานนะครับสำหรับอ่า Ford Fiesta ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เคสนี้ก็ช่างยูก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับอ่ะก็จะเห็นว่าถ้าแอร์ทำงานนะครับ เขาจะลงดิ่งลงนะครับอ่า อ่ากราฟก็จะสวยๆเป็นภูเขานะฮะเสมอต้นเสมอปลายนะครับอ่าอันนี้แอร์ตัดเขาก็จะดีดขึ้นไปนะครับให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าสดนะครับผมอ่าดูนะครับดีดขึ้นไป เดี๋ยวสักพักคอมต่อเขาจะดีดลงมานะครับ อันนี้คือปกตินะครับของการทำงานของระบบแอร์นะครับ คือถ้าเย็นก็จะ ลงมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่เทอร์โมสตัทสั่งตัดนะครับผมนะ ตรงจะมาที่ สองจุดห้า องศานะครับ ความเย็นหน้าช่องแอร์ก็ให้ดูเลยอย่างนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับ อ่า เขาจะเสมอต้นเสมอปลายนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจากสมุทรปราการนะครับ ไปมาหลายที่นะครับ ก็ถ้าไม่จบก็ จะขายรถทิ้งช่างยูก็หนักใจอยู่นะครับ ทีแรกก็ขอบคุณมากที่มีเวลานะครับ มีเวลาก็ลูกค้าก็ลางานมาเลยขอบคุณที่ไว้วางใจร้านยูออโต้แอร์ให้ดูแลรถของท่านนะครับนะ อ่าเคสนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ สำหรับใครที่มีปัญหาแบบนี้นะครับแอร์ไม่ตัดแล้วก็เป็นน้ำแข็งครับ ก็ช่างยูก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะเย็นนะครับ อันนี้เปิดพัดลมอ่า speed สามเทอร์โมสตัทสุดเลยนะครับผมก็ความเย็นก็ประมาณนี้ครับแอร์ก็ตัดต่อสม่ำเสมอนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ช่างยูก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีต่อไปหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้ที่ใช้รถ อ่า Ford Fiesta ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่าโอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับส่งงานนะครับขอบคุณลูกค้าจากสมุทรปราการนะครับ ก็กำลังจะเตรียมตัวเดินทางกลับ ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ นะครับก็ ครับแล้ว โอเคครับ